สวัสดีค่ะ วันนี้จินตคณิต สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า ยี่สิบแปด นะคะ หน้า ยี่สิบแปด เหมือนเดิม เราจะทำที่คอลัมน์ A ถึง D นะคะ ข้อที่ หก ถึง สิบ นะ ตอนนี้หยิบลูกคิดมาไว้ที่คอลัมน์ A หก ข้อ หก นะคะ อ่านโจทย์เลย แปดสิบสาม หนึ่ง เก้า แปดสิบสี่ แปดสิบสาม มีแปดกับสามนะคะ หนึ่ง นิ้วโป้งปัดขึ้น หนึ่ง เม็ด เก้า ไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ แปดสิบสี่ มีแปดกับสี่ แปด ไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ สี่ ไม่ได้บวกห้า ลบหนึ่ง ข้อนี้ได้คำตอบ หนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะข้อต่อไปข้อเจ็ด ห้าสิบห้า ลบเก้า หกสิบสอง ลบสี่ ห้าสิบห้า มีห้ากับห้า ลบเก้าไม่ได้ ลบสิบ เพิ่มหนึ่ง ลบสิบ ในหลักนี้นะคะ บวกสี่ ลบห้า เพิ่มหนึ่งนะ หกสิบสอง มีหกกับสอง หกไม่ได้ลบสี่ เพิ่มสิบ ในหลักร้อย สอง ปัดขึ้นสองเม็ด ลบสี่ ลบสี่ไม่ได้ลบสี่ไม่ได้บวกหนึ่งลบห้านะคะ ใช้ฐานห้า ข้อนี้ได้คำตอบ หนึ่งศูนย์สี่ นะข้อต่อไปข้อแปดค่ะ เจ็ดสิบเอ็ด เก้า สอง หกสิบ เจ็ดสิบเอ็ด มีเจ็ดกับหนึ่ง เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ สอง ปัดขึ้นสองเม็ด หกสิบ มีหกกับศูนย์ หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้า เพิ่มสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งสี่สอง นะคะต่อไปข้อเก้า แปด ห้าสิบสอง เก้า ลบยี่สิบห้า แปด มีห้ากับสาม รวบ ห้าสิบสอง มีห้ากับสอง สองไม่ได้ลบแปด เพิ่มสิบ เก้า มีห้ากับสี่ รวบ ลบยี่สิบห้า ลบสองกับห้า ลบสองไม่ได้บวกสาม ลบห้า ลบห้า นิ้วชี้ปัดขึ้น ข้อนี้ตอบ สี่สิบสี่ มีสี่กับสี่ค่ะ และข้อ เอ สิบ นะคะ หนึ่ง สี่สิบแปด สาม ห้าสิบเจ็ด หนึ่ง ปัดขึ้นหนึ่งเมตร สี่สิบแปด มีสี่กับแปด โดยตรงนะคะ สาม ไม่ได้ลบเจ็ด เพิ่มสิบ ไม่ได้บวกห้า ลบสี่ ห้าสิบเจ็ด มีห้ากับเจ็ด ห้า ไม่ได้ลบห้า เพิ่มสิบ เจ็ด มีห้ากับสอง รวบ ข้อนี้ตอบ หนึ่งศูนย์เก้า ค่ะทีนี้เลื่อนมาที่ข้อ หก นะคะ ข้อ บี หก หก สามสิบเจ็ด ลบเก้า ลบสิบห้า หก มีห้ากับหนึ่งรวบ สามสิบเจ็ด มีสามกับเจ็ด เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ ลบเก้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มหนึ่ง ลบสิบห้า ลบหนึ่งกับห้า ลบห้าไม่ได้ลบสิบเพิ่มห้า ข้อนี้ตอบ สิบเก้า มีหนึ่งกับเก้า ข้อต่อไปข้อเจ็ดนะคะ สอง เจ็ดสิบสี่ หกสิบสาม หนึ่ง สอง ปัดขึ้นสองเมตร เจ็ดสิบสี่ มีเจ็ดกับสี่ สี่ไม่ได้บวกห้าลบหนึ่ง หกสิบสาม มีหกกับสาม หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าเพิ่มสิบ สาม ปัดขึ้นสามเมตร ต่อไปหนึ่ง หนึ่งไม่ได้ลบเก้าเพิ่มสิบ ข้อนี้ตอบ หนึ่งสี่ศูนย์ค่ะ ไม่มีลบเลยนะคะ ต่อไปข้อแปด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบสาม ลบหก สี่ ปัดขึ้นสี่เมตร ยี่สิบแปด มีสองกับแปด แปดไม่ได้ลบสองเพิ่มสิบ เจ็ดสิบสาม มีเจ็ดกับสาม เจ็ดไม่ได้ลบสามเพิ่มสิบ สามไม่ได้บวกห้าลบสองนะคะ ลบหก ลบหกไม่ได้ลบสิบเพิ่มสี่เนี่ยเด็กดูนะ ลบสิบก็คือลบหนึ่งร้อยเพิ่มเก้าก่อนนะคะ เพิ่มสี่ ข้อนี้ตอบ เก้าสิบเก้า มีเก้ากับเก้า ต่อไปข้อเก้านะคะ ข้อเก้า เจ็ดสิบเอ็ด ห้า ยี่สิบเจ็ด เก้า เจ็ดสิบเอ็ด มีเจ็ดกับหนึ่ง ห้านิ้วชี้ปัดลง ยี่สิบเจ็ด มีสองกับเจ็ด เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้า เพิ่มสิบไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบในหลักร้อย เก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งหนึ่งสองนะ แล้วก็ข้อสิบนะคะ เก้าสิบหก ลบสี่ ลบสิบเจ็ด สาม เก้าสิบหก มีเก้ากับหก ลบสี่ ไม่ได้บวกหนึ่ง ลบห้า ลบสิบเจ็ด ลบหนึ่งกับเจ็ด ลบเจ็ด ไม่ได้ลบสิบ บวกห้า ลบสอง ดึงลงมานะคะ สาม ปัดขึ้นสามเมตร ข้อนี้ตอบ เจ็ดสิบแปด มีเจ็ดกับแปด ค่ะ ทีนี้เลื่อนไปที่คอลัมน์ ซี หก อ่า สี่หก อ่านโจทย์เลย เจ็ดสิบหก หนึ่ง ยี่สิบเก้า แปด นะคะ ไม่มีลบเลยนะ เจ็ดสิบหก มีเจ็ดกับหก หนึ่ง ปัดขึ้นหนึ่งเมตร ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบในหลักร้อยนะคะ แปด แปดไม่ได้บวกสาม ลบห้า เพิ่มสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่งหนึ่งสี่ นะ ข้อสิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ด ลบสาม เจ็ดสิบห้า ลบสี่ สิบเจ็ด มีหนึ่งกับเจ็ด ลบสามไม่ได้บวกสอง ลบห้า เจ็ดสิบห้า มีเจ็ดกับห้า โดยตรงนะคะ ลบสี่ ปัดลงสี่เม็ด ได้คำตอบ แปดสิบห้า มีแปดกับห้า ค่ะ เสร็จแล้วมาดูข้อแปด สาม ห้า สิบหก สิบ สาม ปัดขึ้นสามเมตร ห้า นิ้วชี้ปัดลง สิบหก มีหนึ่งกับหก หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้า เพิ่มสิบ สิบ มีหนึ่งกับศูนย์ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สามสิบสี่ มีสามกับสี่ สี่สิบห้า เจ็ด ยี่สิบเก้า หก นะคะ ข้อเก้า สี่สิบห้า มีสี่กับห้า เจ็ด เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้า เพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่นะคะ ยี่สิบเก้า มีสองกับเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบ หก มีห้ากับหนึ่งรวบ ข้อนี้ตอบ แปดสิบเจ็ด มีแปดกับเจ็ด ค่ะ ข้อสิบค่ะ ห้าสิบเก้า แปด ลบยี่สิบสาม หก ห้าสิบเก้า มีห้ากับเก้า แปด ไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ ลบยี่สิบสาม ลบสองกับสาม ลบสอง ไม่ได้บวกสาม ลบห้า ลบสาม ไม่ได้บวกสอง ลบห้า หก ไม่ได้ลบสี่ เพิ่มสิบ ไม่ได้บวกห้า ลบสี่ ข้อนี้ตอบ ห้าสิบ มีห้ากับศูนย์ นะคะ เสร็จแล้วไปที่คอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์ D นะคะ คอลัมน์ D ไปดูข้อ ดี หก ดี หก อ่านโจทย์เลยค่ะ สามสิบสอง แปด เจ็ด ห้าสิบหก สามสิบสอง มีสามกับสอง แปด ไม่ได้ลบสอง เพิ่มสิบ เจ็ด มีห้ากับสอง รวบ ห้าสิบหก มีห้ากับหก หก ไม่ได้บวกหนึ่งลบห้า เพิ่มสิบ ไม่ได้ลบเก้า เพิ่มสิบในหลักร้อย ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หนึ่ง ศูนย์ สาม ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ สี่สิบห้าลบสามสิบสอง หนึ่ง สี่สิบห้ามีสี่กับห้า ลบสามไม่ได้บวกสองลบห้า สิบสองมีหนึ่งกับสอง หนึ่งไม่ได้บวกห้าลบสี่ สองปัดขึ้นสองเมตร หนึ่ง หนึ่งไม่ได้บวกห้าลบสี่ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้า มีห้ากับห้านะคะ ต่อไปข้อแปด หก สี่สิบเจ็ด หนึ่ง หกสิบห้า หกมีห้ากับหนึ่งรวบ สี่สิบเจ็ดมีสี่กับเจ็ด เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้า เพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่ หนึ่งปัดขึ้นหนึ่งเมตร หกสิบห้ามีหกกับห้า หกไม่ได้บวกหนึ่งลบห้า เพิ่มสิบ ห้าปัดลง ได้คำตอบ หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ ข้อนี้ไม่มีลบเลยนะคะ ได้คำตอบเป็นร้อย ข้อเก้าเนี่ยนะคะ ห้า เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ด ลบสี่สิบ ห้านิ้วชี้ปัดลง เจ็ดสิบเอ็ด มีเจ็ดกับหนึ่ง เจ็ดไม่ได้บวกสองลบห้าเพิ่มสิบ ลบสี่สิบ ลบสี่กับศูนย์ ลบสี่ไม่ได้บวกหนึ่งลบห้าศูนย์ ได้คำตอบ สี่สิบสาม มีสี่กับสาม ข้อสิบค่ะ สี่ สี่สิบเก้า สามสิบสอง แปด สี่ปัดขึ้นสี่เมตร สี่สิบเก้า มีสี่กับเก้า เก้าไม่ได้ลบหนึ่ง เพิ่มสิบไม่ได้บวกห้าลบสี่ สามสิบสอง มีสามกับสอง สองไม่ได้บวกห้าลบสาม แปดไม่ได้บวกสามลบห้า เพิ่มสิบ ข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก้าสิบสาม มีเก้ากับสามนะ โอเค ทำเสร็จแล้ว ยี่สิบ ข้อเลยนะ ที่ทำพร้อมกันนะคะ ที่เหลือฝั่งซ้ายมือ หนึ่งถึงห้า ทั้งสี่คอลัมน์ให้นักเรียนลงมือทำเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ